สวัสดีค่ะครัวคุณทรายค่ะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะจะมาทำพะโล้คากิค่ะแบบง่ายๆนะคะวัตถุดิบแล้วก็มีคากิ3ขานะคะเราซื้อมา3ขาค่ะล้างให้สะอาดนะคะล้างน้ำเกลือให้สะอาดเลยแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะแล้วก็มีเห็ดหอมแช่น้ำนะคะเราแช่น้ำไว้ค่ะเพื่อให้นิ่มนะคะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะเกลือสามเกลอค่ะรากผักชีเม็ดพริกไทยดำกระเทียมค่ะแล้วก็คนอหมูนะคะ2ก้อนค่ะซอสปรุงรสค่ะน้ำมันหอยซีอิ๊วดำค่ะแล้วก็เครื่องพะโล้นะคะห่อ5บาทอันนี้อร่อยนะคะหอมค่ะมีคะน้าค่ะแล้วก็มีผักชีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะแบบง่ายๆเราจะเอาคากินะคะลงไปทอดก่อนนะคะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันให้ร้อนค่ะ ทอดให้เหลืองเหลืองนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาค่ะ ค่ะคากินะคะเราทอดเหลืองกรอบแล้วนะคะ ทอดให้เหลืองกรอบแล้วค่ะแล้วก็เราจะมาใส่ในหม้อต้มนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะเราจะเอาคากิค่ะลงไปต้มเลยค่ะ ต้มให้เดือดให้เปื่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดกับสามเกลออีกทีนึงค่ะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะแต่อร่อยนะคะ เราจะรอให้ขาหมูคากินะคะเปื่อยนิดนึงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ค่ะเราผัดสามเกลอให้หอมนะคะเราจะใส่เห็ดหอมแห้งนะคะกับน้ำนะใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ทำไม่ยากนะคะคากิพะโล้ค่ะ ค่ะเราผัดเห็ดหอมแห้งกับสามเกลอลงไปแล้วนะคะเราจะเอาคากิที่เราต้มไว้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมค่ะแล้วก็เราจะไปต้มตุ๋นอีกทีนึงนะคะ น้ำของเห็ดหอมแห้งนะคะเราสามารถใส่ไปได้นะคะใส่ไปเลยค่ะ กันกระทะไหม้นะคะใส่ไปเลย เราจะผัดให้หอมค่ะ เราจะใส่น้ำมันหอยนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะใส่ไปเลยค่ะ คนอหมู2ก้อนนะคะใส่ไปเลยค่ะ หอมนะคะ ก็ผงพะโล้นะคะห่อ5 บาทค่ะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ1ช้อนทัพพีค่ะพูนๆเลย รสชาติเราสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในหม้อต้มตุ๋นอีกทีนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะเอาคากิที่เราผัดพะโล้นะคะใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะให้คากิเปื่อยนะคะ ทำพะโล้ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่านานกว่าจะเปื่อยค่ะ ค่ะพะโล้คากิเราเปื่อยเลยนะคะเราต้ม2 ชั่วโมงกว่านะคะต้มเตาถ่านค่ะ ต้มทิ้งไปเลยนะให้เปื่อยนะคะนี่คากิค่ะ เปื่อยแล้วค่ะเราจะขอชิมน้ำหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะหวาน หวานเค็มอร่อยพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานกับน้ำจิ้มพะโล้คากินะคะเราทำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะพะโล้คากิเสร็จแล้วนะคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะจะใช้ระยะเวลานานหน่อยแต่อร่อยนะคะแล้วก็ทานกับคะน้าเราลวกแล้วนะคะคะน้าลวกค่ะแล้วก็น้ำจิ้มของคากินะคะเราตำเองค่ะเดี๋ยวเราจะลงวิธีทำใต้คลิปให้นะคะค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะหรือเป็นกับแก้มนะคะชั้นหนึ่งเลยค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ